สวัสดีครับพบกับทาสายลุยครับผมวันนี้เลิกงานมาแรงๆนะครับเนาะมาจากไถนาครับผมเลยมาให้เหยื่อไก่ครับ นี่ครับผม บรรยากาศยามแรงๆนะครับเนาะครับผมก็ขอขอบคุณครับผม ท่านอาจารย์ที่ติดตามและ ซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับช่องทาสายลุยนะครับเนาะท่านที่มาเบิ่งใหม่ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่เบิ่งแล้วก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทาสายลุยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณหลายๆครับ คนที่มาเบิ่งใหม่และก็ คนเก่าๆที่เบิ่งนะครับเนาะครับผม ติดตามไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผมไก่ก็กำลังที่ใหญ่แล้วครับผม เท่า จะ ไปเรื่อยๆครับ ลูกหน่อยก็มีตัวใหญ่ๆมียังบ่หลายครับ มีตัวนี้ ตัวไว้นี่ก็ ตัวเท่านะครับเนาะ ตัวไว้นั่นมัน ตัวเตี้ยนะครับเนาะอันนี้เป็นพ่อพันธุ์ครับผม พ่อพันธุ์นี่ก็ พอใส่ได้นะครับเนาะสิบห้านาทีครับตี คู่ต่อสู้ข้อหักนะครับ อันนี้ก็มีแต่ลูกของตัวหวายใหญ่นี่นะครับเนาะ ฝากติดตามไปเรื่อยๆครับตอนมันใหญ่ ถ้าเบิ่งลูกมันเนาะครับเนาะ ว่าลีลาจะเป็นจังไดครับผม ว่าลีลาจะเด็ดบ่ อ่ะอ่ะอ่ะ มาไอ้ตรงนี้ตัวนึงครับ ตรงนี้ก็ยังมาทันกินเหยื่ออยู่ อืม ไป ตัวนี้ตัวปากหักนะครับตัวไว้ไว้ ที่มันเลาะกันปากหักครับผมเริ่มอ้วนแล้วครับเริ่มอ้วนแล้ว ปีหน้าได้เช็คแน่นอน ให้มันหายปากดีๆก่อน โอ้โหเก่งเหรอวะ ตัวนี้ครับ จังไดไข่สี่หน่วยเนาะนี่นะ ตัวนี้ยังมาทันไข่เลย สิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะว่าแม่เฒ่ามันออก หมดยังครับผมโอ้มืดแน่นะครับมาแรงแล้วเลิกงานมาแรงแล้วครับผม เลยมาเบิ่ง ได้จักหน่วยเนาะได้จักโต เจ็ดแปดตัวเก้าสิบสิบเอ็ด เจ็ดตัว ครับได้เจ็ดตัวแล้วครับผมนี่ได้เจ็ดตัวแล้วได้เจ็ดตัวแล้ว เอาไปท่านเมดนะครับเนาะนี่ ลูกแม่เท่านะครับเนาะได้เจ็ดตัวแล้วครับ เหลืออีกสี่ไข่ครับผมแต่เบิ่งมันจะฟักหมดบ่ นี่ ครับผม ครับ นี่ติดตามไปเรื่อยๆว่ามันจะฟักหมดบ่ครับเนาะ นี่ แม่เท่านะครับเนาะว่าจะฟักหมดบ่ ครับผม นี่สองตัวนี้ถ้าเบิ่งครับ ถ้าเบิ่งที่เด็ด ตัวดำนี่นะครับเนาะ ตัวเท่าก็ไปแล้วครับเขาซื้อไปแล้วสามตัวเหลือสองตัวคู่มันเนาะครับเนาะ ชุดหาตัวเขาเหลือสองตัวนี่เริ่มเริ่มสิเป็นนมแล้วครับเริ่มแล้ว ออกพรรษานี่น่าจะ น่าจะทันได้ตีแล้วครับ ตัวดำนี่งามครับ ลูกน้อยๆเริ่มใหญ่แล้วครับผม แข็งแรงทุกตัวครับผมแข็งแรงทุกตัวอ้าวตัวนี้จะได้มาติด ตะข่ายนั่นมันโอ้ ยังไม่อิ่มเอ้า อ่าลืมให้เกะ เอา เนี่ยเกะนะครับ ยังไม่อิ่ม เลิกงานมาแรงแล้วนะครับเนาะ ค่ำแล้วครับผม ค่ำแล้วครับ ท้องฟ้าสิรับแล้ว มามามากินทางนี้อีก เอากินโอ้ยลืม ครับลืมพังบุญครับผมให้แต่ทางนี้ลืมพังบุญครับ ลืมตัวค้างไว้ทางนี้อีกอ๋อ เจ๊ ลืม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 ฟังนี้นะครับเนาะ อืม ลืมตัวนี้ครับ เจ็ดตัวก็เริ่มใหญ่แล้วครับผม ให้กินหลายๆจะได้อิ่มครับผม ครับเนาะคลิปนี้ขอจบส่ำนี้นะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ